เฮ้ย วิ่งทำไมนักหนาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
วิ่งทำไม
วิ่งตามเพื่อน
มึงวิ่งอะไรจังเลยหลายฉากแล้วเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปสิไป
เฮ้ย นี่มึงตามเพื่อนอันนี้หรือเปล่า
ไม่ได้
เพราะว่าน่าจะมาด้วยกันมั้ง
ไปแล้วนะ
โอเค
โอ้ป้านี่ถามคำอย่าโกรธผมนะ
ว่า
นี่นมหรือตูดเด็กเนี่ย
แม่นาง เมื่อยามที่เราจะลงดาบเจ้ามาขวางทางดาบของเราแม่ทัพธาราไว้ โดยที่ไม่กลัวตาย แสดงว่าผู้ชายคนเมื่อครู่นี้ คงจะเป็นแฟนเจ้าสินะ เราพูดถูกหรือเปล่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดวาจาพล่อยๆของท่านเดี๋ยวนี้ เราจะบอกให้ท่านได้รู้ผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ให้นามว่าเจ้าพี่นพรัตน์เป็นพระเชษฐาของเราขวัญที่รองเอง
ผู้ชายคนเมื่อครู่นี้เป็นพี่ชายของเจ้า ถ้าเช่นนั้นเราต้องขออภัยเจ้าด้วยที่ได้กล่าววาจาล่วงเกินเจ้าไป แต่เจ้าลืมไปหรือเปล่า ว่าการทำศึกทำสงครามมันเป็นหน้าที่ของผู้ชาย
อืม
มันไม่ใช่หน้าที่ของผู้หญิง ดังคำที่เขากล่าวกันเอาไว้ ว่าเกิดเป็นหญิง ควรเห็นว่าเป็นหญิง ต้องงามยิ่งมารยาท อัจฉาใส
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ปากกล่อมลูก มือไกวเป ลูกเหไกว มือมีไว้ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
เนี่ย เป็นไงเป็นกลอนเลยเป็นไง
ใช่ว่าผู้หญิงอย่างเรา จะออกศึกกับสงครามไม่เป็น แล้วท่านเคยได้ยินไหม เปลก็ไกว ดาบก็แกว่งแข็งหรือไม่
แข็งสิจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเสยเลยวันนี้
แข็งอะไรอ่ะ
อะไร
หลบไม่ทัน
อะไรแข็ง
ฉีกเลย
อะไรเนี่ย
พูดอะไร
แข็งนะแข็งแรงไง
เออกลางคืน
ข้างหลังจะเสยนะ
อย่าย้างหญิง หญิงไทย ไม่ใช่ชั่ว ไหนลำบากไหนตรากตรำไหนทำครัว เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่ว ผัว เมื่อไหร่อุ๊ย
โอ้โห
อย่าดูถูกผู้หญิง จะตายเดี๋ยวจะตาย
แม่ทัพหญิง ควันพิรม
เข้ามาสิ
เธอเหมือนขนม หวานหวาน ถ้าเธอเป็น อาหาร ก็อยากจะทานอยากทาน
เราเป็นอาหาร จานใหญ่ แต่ก็ใส่ อย่าคิด
จะเก่งสักแค่ไหนเชียว
ในเรื่องเจ้าชู้ คู่ชิด
แก่มาก
ท่านอย่า มาคิดพลีพราม อย่าทำเป็นเสือ ผู้หญิง ที่สู้ กับสิ่ง สงคราม
เราไม่อยากทำนายผู้หญิงอย่างเจ้าฝันพิรม ปล่อยทัพกลับไปซะ
ถ้าท่านแน่จริงก็เข้ามา
อย่าไปยอมพี่คะ เก่งกว่าอยู่แล้วพี่คะ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวก่อน
เป็นผู้หญิงแล้วต้องอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
ไปไหน ฝันพิรม